เทคนิคง่ายๆ สร้างปกคลิปวิดีโอโปรโมทสินค้าใน TikTok Shop กับโปรแกรมสร้างวิดีโอ เริ่มต้นแบบนี้คุณเองก็ทำได้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กันนะครับ ก็คือการทำปกโปรโมทสินค้า บางท่านเนี่ยอยากขายสินค้าแหละ แต่ไม่มีสินค้าเอาไปโปรโมทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้นะครับเพื่อนๆเอารูปภาพในสินค้านี่แหละ มาทำปกแล้วก็ใส่คอนเทนต์ ทีนี้เราเนี่ยต้องไปดูก่อนนะว่าสินค้าที่เราต้องการจะทำเนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง มีคูปองให้ไหม มีส่วนลดอะไรนะครับ มีเก็บเงินปลายทางหรือเปล่า มีส่งไป มีส่งฟรีไหมมีอะไรเงี้ยที่เป็นกิมมิคของสินค้านั้นๆ ให้เราเลือกมานะครับ ให้เราเลือกมาสมมติผมไปเลือกสินค้ามา 1 ตัวผมเข้าไปที่ตรงนี้นะ ที่ Manager Product นะครับ เพื่อเราจะเข้าไปดูรายละเอียดของสินค้า สมมติว่าผมต้องการโปรโมทสินค้าตัวนี้แล้วกันนะครับผมจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยดูว่าภาพตัวอย่างเนี่ยมันมีภาพอะไรที่น่าสนใจไหมเราจิ้มเข้าไป ถ้ามีสมมติเราอยากได้ภาพนี้ เราอยากได้ภาพนี้ ก็ให้เราเนี่ยนะครับทำการเขาเรียกทำการอะไรแคปหน้าจอเลย ผมก็แคปหน้าจอสินค้าตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วผมอยากได้รูปนี้แล้วผมแคปหน้าจอหรือเลื่อนลงมาครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เขามีรีวิวด้วยนะ เห็นไหมเขามีรีวิว เดี๋ยวเราจะไปก๊อปรีวิวมา เสร็จแล้วสมมติผมบอกว่าเฮ้ยรูปนี้ก็มีรูปนี้ก็น่าสนใจเห็นไหมผมก็อาจจะครอปรูปนี้ไว้ครอปรูปนี้เอาไว้นะครับ ครอปรูปนี้เอาไว้ปึ๊บ เห็นไหมง่ายๆนะง่ายๆนะทำแบบ dark ๆง่ายๆนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เขามีรีวิวโทษทีกดออกมาเขามีรีวิวลองกดเข้าไปครับ เราก็ไปเลือกรีวิวที่น่าสนใจสมมติผมอยากได้รีวิวนี้รีวิวนี้น่าสนใจนะครับ เลือกรีวิวก่อนนะเพื่อนๆเลือกรีวิวก่อนนะครับ เลือกรีวิวดีๆนะครับ แล้วก็เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยนะครับ แล้วมาที่โปรแกรมเข้ามาที่โปรแกรมผู้สร้างนะครับ ก็คือโปรแกรมสร้างวิดีโอกดเข้าไปนะครับ แล้วเราเลือกสินค้าที่เราต้องการ อันนี้ผมไปดูรายละเอียดของสินค้ามาแล้วนะครับเขามีเก็บเงินปลายทางผมก็เลยเลือกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการเก็บเงินปลายทางโอเคไหมนะครับกดถัดไป ตรงนี้ข้อมูลมาเองอัตโนมัติเดี๋ยวผมขออนุญาตสิ่งที่ผมรู้คือเขาบอกว่าเขามีเก็บเงินปลายทางเราก็ใส่ไปนะครับ ส่วนระบบจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงนะมันเป็นกิมมิคนะครับ ลูกค้าก็ต้องเข้าไปเลือก ถ้าเขาเลือกแล้วตรงตามปกเขาก็โอเคเองแหละนะโอเคเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ผมขอลบออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็เลือกสร้างวิดีโอนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน process ก่อนนะครับ ผมจะรอให้ไปถึงหน้า process เลยนะเพื่อนๆไม่ต้องรอนะ พอมาถึงหน้านี้ไม่ต้องสนใจเลยเพื่อนๆไม่ต้องมาสนใจเลยนะเพื่อนๆกดข้ามไปเลยนะครับ กดโพสที่ TikTok เลยกดเลยนะ กดไป นะครับ กดไปเลย กดเสร็จแล้วตรงนี้ก็มาใส่ชื่อนะครับมาใส่ชื่อของผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการนะครับ เพิ่มเลยแก้ไขแล้วผมก็เพิ่มไปนะครับเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้แหละที่สำคัญตรงนี้แหละที่สำคัญที่เราจะมาใส่ปกกันนะครับให้เราเข้าไปที่ตรงนี้นะผมเคยแนะนำเพื่อนๆไปแล้วก็คือตรงนี้เห็นไหมครับให้เราจิ้มตรงไปจิ้มเข้าไปเลยนะครับจิ้มเข้าไป พอเราจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหน้านี้ถูกต้องไหมก็จะมีเพลงมีอะไรนะครับเพื่อนๆเพลงเนี่ยก็เพื่อนๆก็ไปเลือกเอาแล้วกันนะครับว่ามันเป็นเพลงแบบไหนนะครับเพลงแนะนำอย่าเป็นเพลงลิขสิทธิ์ดีที่สุดนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์ไปแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ทำได้ไม่มีปัญหาทีนี้สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะเห็นก็คือ ในคลิปก่อนเนี่ยผมจะให้ทำการแยกใช่ไหมครับแต่คลิปนี้ผมจะไม่ต้องให้เพื่อนๆแยกให้เพื่อนๆมาคำให้เพื่อนๆมาดูตรงคำว่า วางซ่อน นี่จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปครับ วางซ้อนไม่ใช่วางซ่อนวางซ้อนเห็นไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีคลิปวิดีโอมีคลิปของเราใช่ไหมมีภาพที่เราไปแคปมาสมมติว่าเราอยากได้ภาพนี้อ่ะผมอยากได้ภาพนี้ผมจิ้มเลยเห็นไหมพอผมจิ้มเสร็จแล้วเนี่ยภาพออกมาแบบนี้ ให้เรากดถัดไปได้เลยให้เรากดถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับกดเลยนะ อ่ะพอกดแล้วเพื่อนๆเห็นไหมภาพจะขึ้นมาทับอันนี้พอดีให้เราเอานิ้วมันจะเป็นกรอบสีเขียวเห็นไหมให้เอานิ้วคีบมาวางซ้อนออกมาเห็นไหมแบบนี้นะครับ ให้ได้ขนาดพอดีที่เราต้องการนะแบบนี้นะที่เราต้องการนะครับคีบออกมา โอเค เราใช้รูปแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆบางทีถ้าเราไม่มีรีวิวสดให้เราใช้แบบนี้ก็ได้แต่ว่าให้เรามาใช้คำพูดที่เราสามารถบอกได้อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะทีนี้วิธีการทำตรงนี้ผมเพิ่มเข้าไปเรียบร้อยแล้วพอผมเพิ่มเสร็จผมจะกลับมาที่ตรงนี้ นะครับกลับมาที่ตรงนี้นะนี่ที่ตรงลูกศรนี่แล้วกดย้อนลงมา กดย้อนลงมาเพื่อทำอะไรใส่ข้อความครับใส่ข้อความ กดใส่ข้อความเห็นไหมแล้วก็เลือกข้อความนี่จิ้มเข้าไปข้อความตรงนี้เราจะต้องใส่ก่อนว่าอันนี้คืออะไรที่กดน้ำอัตโนมัติใช้ง่ายอ่ะผมจะพิมพ์แบบนี้เลยนะ ส่วนลูกเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็จิ้มได้เลยนะเนี่ยจะกดยังไงนะครับให้เป็นสีอะไรคลาสสิกแบบไหนมันจะมีปุ่มมีอะไรเงี้ยอันนี้ต้องลองมาลองเล่นนะตรงตัวอักษรเนี่ยถ้าเราอยากให้มันเป็นพื้นหลังอะไรเงี้ยให้เรากดตรงนี้เห็นไหมมันจะขึ้นมาเห็นไหมกดทีนึงครับเปลี่ยนทีนึงเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมาแนะนำเพิ่มในรอบหลังนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคพอได้อย่างนี้แล้วนะพอได้อย่างนี้แล้วเสร็จผมก็กดปล่อยเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับไม่ทันอ่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยผมจะมาสอนทำแค่ตรงนี้แหละ จะมาสอนทำแค่ตรงนี้เสร็จแล้วที่เหลือขั้นตอนต่อไปคือเพื่อนๆก็ไปกดโปรโมทได้เลย ไปโปรโมทไปเขียนคอนเทนต์ได้เลยนะแต่นี่คือมาสอนทำปกโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวสิ่งแล้วอันนี้คืออะไร เครื่องกดน้ำอัตโนมัติใช้ง่ายต่อไปเราต้องการนำเสนออะไร มาเดี๋ยวผมจะพิมพ์เข้าไปให้หมดเลยนะครับพอเราทำตรงนี้เราสามารถกดคัดลอกก็ได้หรือว่าเราจะกดออกมานะครับแล้วเรากดเข้าไปเขียนใหม่แบบนี้ก็ได้โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่ะประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหมภาพพอจากภาพเปล่าๆโล่งๆเนี่ยนะครับที่ไม่มีอะไรพอเรามาใส่ข้อความลงไปเห็นไหมเครื่องกดน้ำแต่ตรงนี้ที่ผมเว้นว่างเอาไว้นะครับให้เว้นไว้นิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันจะมีปุ่มใช่ไหมมันจะมีปุ่มให้กด ที่เป็นแบบกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้เราเว้นไว้นิดนึงจะได้มาทับไม่มาทับข้อความเรานะครับเราเลื่อนออกมาได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆให้แบบว่าให้มันแบบไม่มาทับข้อความเราเนาะอย่างเงี้ยเราก็ลองเลือกจัดดูให้ดีแล้วกันนะอันนี้ต้องลองเล่นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้คือเรียบร้อยแล้วเราได้หน้าปกมาแล้วพอเราได้หน้าปกแบบนี้มาแล้วเราลองกดเล่นดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยพอเราลองกดเล่นดูเนี่ยมันจะไปทับภาพเห็นไหมทับภาพที่เป็นภาพไม่สวยก็คือภาพไม่สวยของตัวเนี้ย เห็นไหมภาพไม่สวยของตัวเนี้ยมา เห็นไหมเนี่ย ผมก็เลยมองว่าเอ้ยมันเป็นอีกหนึ่งกิมมิคนะที่เราสามารถใช้ได้เอาไปปรับใช้ได้นะครับไม่ต้องแบบเพราะว่าเราอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆก็คือเราทุกคนเนี่ยไม่มี หลายๆท่านเนี่ยอยากขายแหละแต่ว่าไม่เก่งเรื่องของอาจจะแบบยังไม่มีสินค้ารีวิวเราอาจจะรีวิวด้วยภาพแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเอาไปยิง ad ได้ไง แต่มันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์เท่ากับไลฟ์เราเอามาไลฟ์สดหรือว่าเรามาทำเป็นคลิปวิดีโอแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราใช้ทำงานได้ ใช่ไหมครับเรามีหลายๆเครื่องมือผมมองอย่างนั้นนะมันคือประโยชน์ของเราเสร็จแล้วพอเราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะไปโปรโมทได้เลยเนี่ยเราก็กดบันทึกเลยอ่ะ เราก็กดบันทึกเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยภาพตรงนี้มันก็จะหายมันก็ไม่บังเห็นไหมเราก็กดถัดไป เนี่ยทีนี้เราก็เอาไปโปรโมททำคลิปวิดีโอแล้วก็ไปโปรโมทแล้วทีนี้ก็รอพอว่างแล้วก็ยิง ad เดี๋ยวผมก็จะมาสอนการยิง ad โดยการใช้มือถือเนี่ยก็คือจะเอาอันนี้แหละยิง ad แล้วเดี๋ยวลองดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะก็ต้องลองทำครับเพื่อนๆถ้าเรารอบอกว่าต้องมีสินค้ามาไลฟ์สดต้องมี อะไรอ่ะต้องมีสินค้ามาทำรีวิวอย่างเงี้ยบางท่านไม่ได้มีงบประมาณในการที่จะซื้อสินค้าหลายๆตัวมารีวิวถูกไหมเราลองใช้วิธีนี้ดูครับเพราะหลายๆคนเขาก็ทำแบบนี้ก็มีใช่ไหมเขาก็ขายได้ มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเครื่องมือหรือวิธีการหรือว่าเราจะทำมันทุกๆวิธีการที่เราสามารถทำได้นะฝากไว้ประมาณนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ TikTok เขามีแล้วเราใช้งานง่ายๆไม่ต้องไปใช้แอปพลิเคชันอะไร TikTok เขาทำให้ได้หมดเลยนะก็เหมือนเดิมก่อนจบนะครับฝากเพื่อนช่วยกันกดใจนะครับกดคอมเมนต์กดแชร์กด repost สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok นะครับแล้วก็กดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับแล้วเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆอีกนะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ